พระเอกราชากังฟู ข่าวลือว่าตายหลายรอบ เปิดภาพล่าสุดวัย หกสิบสอง ความไม่เที่ยงของชีวิต พระเอกตำนานหนังบู๊ฮ่องกง หลี่เหลียนเจีย หรือเจ็ตลี ฉายา ราชากังฟู ที่ช่วงหลังห่างหายจากวงการ และเคยมีข่าวลือสุขภาพย่ำแย่จนถึงขั้นถูกปล่อยข่าวเสียชีวิตหลายครั้ง ถึงกับต้องออกมาปฏิเสธเองว่า ผมยังไม่ตาย ล่าสุด สิบเจ็ด สิงหาคม เขาสร้างความตกใจอีกครั้ง เมื่อเผยภาพตัวเองนอนบนเตียงคนไข้ ยืนยันว่าถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล แต่ไม่ได้เปิดเผยสาเหตุ ในคลิปที่เจ้าตัวอัปเดตผ่านดูยิน หลี่เหลียนเจียยอมรับว่า เมื่อไม่นานมานี้ ผมได้เผชิญกับบททดสอบของความไม่เที่ยงอีกครั้ง พร้อมแนบภาพตัวเองนอนป่วยอยู่บนเตียง สีหน้าซีดเซียว หลับตาพักผ่อน ใต้ผ้าห่มสีขาว ข้างเตียงมีเครื่องมือตรวจวัดสัญญาณชีพ ที่แสดงค่าอัตราการเต้นหัวใจ และระดับออกซิเจนในเลือด อีกทั้งยังเห็นชัดว่า เขากำลังให้น้ำเกลือ และมีสายไฟทางการแพทย์ต่อพ่วงอยู่ แสดงว่าอยู่ระหว่างการรักษา แม้เจ้าตัวจะไม่ได้บอกสาเหตุการเข้าโรงพยาบาล แต่แฟนๆต่างแสดงความห่วงใย เขาเคยพูดติดตลกว่า ผมยังไม่ตายนะ มีข่าวลือในจีนว่า ผมตายมาแล้วสิบปี มีคนติดตามกว่าล้านล้านคน ทั้งที่ตายมาหลายรอบแล้วก็ยังไม่ตายจริง ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ที่หลี่เหลียนเจียถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคไฮเปอร์ไทรอยด์ เขาปรากฏตัวต่อสาธารณะน้อยลง และมักมีภาพที่ดูอ่อนเพลีย ผอมซูบเผยแพร่ออกมาอยู่บ่อยๆ แถมยังมีข่าวลือเสียชีวิตออกมาเป็นระยะ ทำให้สุขภาพของเขาได้รับความสนใจอย่างมาก ชีวประวัติ หลี่เหลียนเจีย หลี่เหลียนเจีย หรือที่ชาวโลกคุ้นชื่อว่าเจ็ตลี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กรุงปักกิ่ง ประเทศจีน เขาเป็นลูกคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องห้าคน แต่ต้องเผชิญกับความสูญเสียตั้งแต่ยังเล็ก เมื่อพ่อเสียชีวิตไปตอนเขาอายุเพียงสองขวบ ทำให้เติบโตมาโดยการเลี้ยงดูของมารดาเพียงลำพัง เมื่ออายุ แปด ขวบ ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ เจ็ตลีได้เข้าร่วมกิจกรรมศิลปะป้องกันตัวของโรงเรียน และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาก้าวเข้าสู่โลกของวูซู หรือศิลปะการต่อสู้แบบจีน ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เขามีโอกาสสำคัญในฐานะตัวแทนทีมชาติจีน เดินทางไปแสดงศิลปะการต่อสู้ที่ทำเนียบขาว ต่อหน้าประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันแห่งสหรัฐ ถือเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ระหว่างจีนสหรัฐ ตลอด ห้า ปีถัดมา ลียังคงครองแชมป์การแข่งวูซูระดับประเทศ ก่อนจะเปลี่ยนบทบาทมาทำหน้าที่โค้ชทีมชาติ จากนักกีฬาสู่จอเงิน ในวัยเพียง ยี่สิบ ปี ลีเหลียนเจียได้ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ โดยผลงานที่แจ้งเกิดคือ ชาวลินเทมเพิล หรือชื่อไทยเสี่ยวลิ่มยี่ ภาพยนตร์เรื่องนี้โด่งดังไปทั่วเอเชีย และทำให้ชื่อของเขาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ต่อมาเขาย้ายไปฮ่องกง และได้ร่วมงานกับผู้กำกับชื่อดัง ชือเคอร์ โดยภาพยนตร์เรื่องแรกที่ทำงานร่วมกันคือ Once Upon a Time in China หรือหวงไฟหง ภาคหนึ่ง ที่ประสบความสำเร็จทั้งในประเทศและต่างประเทศ หลังจากนั้นทั้งคู่ยังคงร่วมงานกันต่อในหลายเรื่อง เช่น Swordman ทู หรือเดชคัมภีร์เทวดาภาคสอง The Master หรือฟัดทะลุโลก Once Upon a Time in China ทู และภาคสาม Black Mask หรือดำมหากาฬ Once Upon a Time in China and America หรือหวงไฟหงภาคหก นอกจากนี้ ลียังได้ร่วมงานกับผู้กำกับสายแอคชั่นระดับตำนานหลายคน เช่น หยวนอูปิง เฉิงเสี่ยวตง หยวนขุย และหงจินเบา จนสร้างผลงานดังอย่าง Fist of Legend ไทชีมาสเตอร์ ฟ้องไซยุก และอีกมากมาย เขายังมีบริษัทสร้างหนังของตัวเองในชื่อ Eastern Production ที่ผลิตผลงานดังหลายเรื่อง เช่น ฟ้องไซยุค one and two ไทชีมาสเตอร์ และ Fist of Legend Go Inter สู่ฮอลลีวูด หลังจากปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ฮ่องกงกลับคืนสู่จีนแผ่นดินใหญ่ ลีเหลียนเจียเริ่มหันไปทำงานในฮอลลีวูด โดยเดบิวต์ครั้งแรกใน Lethal Weapon โฟร์ หรือคนมหากาฬภาค สี่ รับบทตัวร้ายปะทะกับนักแสดงชื่อดังอย่างเมลกิฟสัน และแดนนี่โกลเวอร์ จากนั้นในปี สองพัน เขาได้รับบทนำเต็มตัวใน Romeo Must Die หรือศึกแก๊งมังกรผ่าโลก ซึ่งถือเป็นผลงานภาษาอังกฤษเรื่องแรกที่เขารับบทพระเอก และสามารถครองตารางบ็อกซ์ออฟฟิศสหรัฐได้หลายสัปดาห์